ถ้าใครกำลังมองหาขาตั้งมือถือแต่ไม่อยากเสียเงินซื้อไม่ต้องห่วงครับ วันนี้นี่ครับ ขาตั้งมือถือกระดาษครับ ใช้แค่กระดาษ A4 1 แผ่นก็สามารถทำขาตั้งมือถือได้ครับ แข็งแรงมากด้วยกฎของสามเหลี่ยม จะวางแนวตั้ง จะวางแนวนอน ได้หมดถ้าสดชื่นมาเดี๋ยวผมสอนครับว่ามันพับยังไง
555INFINITY.
นี่นะครับหน้าตาเต็มๆของเขาเป็นแบบนี้ครับเป้าหมายของเราครับกฎของสามเหลี่ยมครับแข็งแรงแน่นอนนะครับ มาครับขั้นแรกครับให้เราเอากระดาษ A4 มา1ใบครับชอบสีอะไรก็ได้ครับจะทำเป็นสีดำก็ได้จะได้เหมือนของจริงอะไรก็ว่าไปนะครับขั้นแรกให้เราพับครึ่งก่อนครับพับครึ่งกระดาษ A4 นะครับ เล็งขอบให้ตรงกัน อึ๊บ ขอบตรงกันหัวท้ายตรงปุ๊บจับรูดไปกลางครับจากนั้นรูดขึ้นบนลงล่าง ปั๊บกรีดเลยตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เปิดออกมาใหม่ครับแล้วก็พับอีกครึ่งของครึ่งครับก็คือเอาครึ่งมาจรดตรงกลางนั่นเองเอาขอบแต่ละด้านนะครับมาจรดตรงกลางนะครับ ใจเย็นครับตรงนี้ไม่ต้องรีบตรงนี้ยิ่งพับสวยเท่าไหร่ยิ่งแข็งแรงมากนะครับ มันคือความสมดุลตรงนี้ พอได้แบบนี้นะครับพับอีกครึ่งเข้ามาอีกครับก็เอาขอบนี้มาชนกับตรงกลางอีกหนึ่งครั้งครับตรงนี้จะเริ่มแข็งแล้วนะครับเป็นธรรมดาครับของทุกสิ่งอย่างครับไปกระทำกับมันบ่อยๆมันก็จะแข็งขึ้นมาครับมาถึงกระดาษครับพับหลายครั้งมันก็แข็งนะครับแหมคิดได้คิดได้ <laughs> ขำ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  โอเคครับเมื่อได้แบบนี้แล้วครับตรงเนี้ยคือตรงที่ยากที่สุดในวิดีโอนี้แล้วครับก็คือการพับครึ่งครับ ที่ผมบอกว่ายากเพราะว่ามันแข็งแล้วครับตรงนี้มันจะพับยากนิดนึงค่อยๆพับจับใจเย็นๆนะครับพับครึ่งมาอย่างนี้ เอาให้ปลายชนกันนะครับทีนี้จะมีปัญหาตรงนี้แหละ ให้เราค่อยๆครับถ้าจะให้มีตัวช่วยให้ดีนะไม้บรรทัดหรืออะไรก็ได้นะครับสอดเข้ากลางนี้มันจะช่วยได้ดีมากๆเลยครับถึงได้นี้ เราจะได้รู้ว่าปลายมันควรอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้แล้วก็กดเข้าไป คือถ้าใช้มือเปล่าบางครั้งมันจะแบบบูบี้บูบี้นะครับ <laughs> โอเคนี่นะครับเมื่อพับครึ่งมาได้แบบนี้แล้วนะครับทีนี้ครับให้เรากะระยะครับเท่าไหร่ก็ได้อันนี้ไม่ตายตัวนะครับพับมาเลยครับพับมาสักนิดนึงตามที่เราเห็นควรแล้วกันนะครับ พับมาประมาณนี้แล้วกันนะครับของผมปุ๊บจากนั้นเปิดออกมาครับแล้วพับครึ่งหนึ่งของที่เราพับเมื่อกี้นะครับก็คือเอาปลายไปชนกับรอยเดิมที่เราพับนั่นแหละพูดง่ายๆ ครึ่งของครึ่งปุ๊บ โอเคเรียบร้อยกดเลยนะครับตรงนี้ ครับพอกดเรียบร้อยครับให้เราเปิดนี่ครับเปิดหนึ่งด้านด้านเดียวพออันบนนะครับเปิดขึ้นมาเดียวพอ ปั๊บเปิดแบบพับรอยเก่านุ่นไปนะครับพับไปอย่างนี้เลย ปับ โอเคทีนี้ครับมันจะมีรอยตรงนี้อยู่รอยนี้ครับให้เอาปลายมาชนตรงกลางนี้ทั้งสองข้างครับมาชนกันด้านนี้ก็จะสั้นกว่าแล้วถูกป่ะเพราะเมื่อกี้มันถูกพับไปใช่ไหมด้านนี้ก็จะยาวกว่านะครับก็ไม่เป็นไรแค่เอามาชนตรงกลางนี่พอตรงกลางเส้นตรงกลางนี้นะครับ เหมือนเดิมตรงนี้อาจจะแบบยากๆนิดนึงมันจะแข็งๆหน่อยนะครับค่อยๆพับใจเย็นๆเหมือนเดิมมีตัวช่วยจะดีมาก ไม้บรรทัดครับหรืออะไรก็ได้ อึ๊บเห็นนะง่ายเลย อึ๊บเนี่ยถ้าใช้มือกดเองชอบเป็นแบบนี้นี่ครับเห็นไหม บางทีมันก็จะไม่ตรงเล็กน้อยครับแต่ไม่มีปัญหาใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แต่ผมแบบชอบแบบเรียกว่าอะไรนะพับให้มัน perfect อะพูดง่ายๆ โอเค ได้บนล่างแบบนี้แล้วนะครับทีนี้ครับให้เราจับอันเนี้ยเปิดออกมาครับเปิดออกมาแล้วสอดเข้าไปครับจะสอดบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยครับ สอด เข้าไปตรงกลาง ระหว่างกัน ปึ๊บโอเคสอดเข้าไปอย่างนี้แล้วกดเข้าไปให้สุดเลยครับให้มันสุดลงไปเลย มันก็จะเป็นขาตั้งขึ้นมาแบบอัตโนมัติครับเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาเองเลยนี่เห็นไหม แล้วก็ตรงขาข้างล่างนี้แล้วก็เปิดออกนิดนึง เรียบร้อยครับตรงนี้คือเสร็จแล้วครับนี่เห็นไหม นี่สองอันนะครับทีนี้เมื่อเสร็จแล้วเราทดสอบความแข็งแรงดูครับผมบอกเลยนะครับว่าแข็งแรงมากนะครับไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้ เห็นไหม สบายครับจะแนวนอนหรือแนวตั้งวางได้หมดนี่นะ ไม่น่าเชื่อครับแค่กระดาษ A4 ธรรมดาสามารถรับน้ำหนักของมือถือได้ครับนี่อย่างที่บอกครับว่ากฎของสามเหลี่ยมครับสามเหลี่ยมคือรูปที่แข็งแรงที่สุดนะครับเขาวิเคราะห์กันมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการเราทำอะไรก็ตามเป็นสามเหลี่ยมมันจะแข็งแรงกว่าแบบสี่เหลี่ยมแน่นอนครับนี่ แนวตั้งแนวนอนได้หมดอ๋อ ไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้ ผมเชื่อว่าตอนนี้เพื่อนๆหลายคนน่าจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจว่ามันจะใช้ได้จริงเหรอมันไม่ค่อยแข็งแรงเลยมันจะใช้ตอนไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่ครับก็เอาง่ายๆนะครับคงไม่มีใครแบบพับอันนี้แล้วใช้ไปตลอดกาลหรอกครับมันก็คล้ายๆกับแก้ขัดนะบางทีเราจะอยู่ที่ไหนที่แบบมันไม่มีเรามีอาจจะมีขาตั้งมือถือที่เป็นอย่างเงี้ยมีอยู่ที่บ้านแต่ว่าเราอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็ทำมันเนี้ยแก้ขัดไปก่อนใช้ชั่วคราวจะใช้แบบวันนี้ชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับคือให้รู้ว่าถ้ามีกระดาษ A4 เอามาตั้งมือถือได้เลยนะครับแต่ก็มีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันแบบเลื่อนมุมไม่ได้ถ้าเป็นขาตั้งมือถือจริงๆใช่ไหมบางทีมันสูงไปแล้วก็ปรับลงแบบขึ้นยกขึ้นยกลงใช่ไหมครับอันนี้ไม่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะครับมุมนี้ก็มุมนี้เลยได้มุมเดียวนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมันคือการแก้ขัดนะครับและก็เป็นการสอนพับกระดาษหรือที่เรียกว่าโอริกามินั่นเองวันนี้สอนเป็นขาตั้งมือถือนะครับว้าวตอนแรกที่ผมดูวิดีโอผมก็ยังมีความคาใจอยู่ครับว่ามันจะแข็งแรงพอที่จะวางมือถือได้ไหมในวิดีโอที่ดูมามือถือปลอมหรือเปล่ามันเบาเหรอทำไมมันวางได้พอพับแล้วมาลองวางจริงครับเฮ้ยมันได้จริงครับแสดงว่ามันแข็งแรงจริงๆครับสามเหลี่ยมนี่อ่ะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับยังไงก็เก็บไว้ผิดกับหัวอีกยังไงก็เก็บไว้ใช้กันได้นะครับเผื่อบางสถานการณ์เพื่อนๆจำเป็นต้องใช้จริงๆก็นำไปใช้กันได้นะครับวิธีพับกระดาษให้เป็นขาตั้งมือถือสามเหลี่ยมแบบนี้สุดยอ ดอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เมมไว้ได้ส่วนหนึ่งของสมองครับเผื่อบางจังหวะต้องใช้จริงๆจะได้นึกออกอ๋อปิ้งเคยดูมาพับอย่างนี้ได้ก็ทำเลยนะครับโอเคครับยังไงถ้าเกิดไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมสอนพับกระดาษไปเยอะมากแล้วนะครับอยากให้ผมสอนอะไรก็ขอเข้ามาได้นะครับหรือไม่ก็ลองหาในช่องของผมได้ว่าผมเคยสอนอะไรไปแล้วบ้างสอนไปเยอะมากจะลงจรวดวงแมลงอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับหรือถ้ายังไม่มีอะไรขอเข้ามาเดี๋ยวผมจะมาสอนให้นะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ สบายแล้วเราโหย อันนี้ก็โยนทิ้งไม่ได้เลยป่ะไอ้ล้อเล่น <laughs>